นี่นะคะเราจะพามาดูน้ำตกช่วง summer เราเคยพามาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งเนาะ เคยลง YouTube ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ น้ำจะไหลมาจากเขานะคะ นี่เนาะ น้ำใสมากนะคะ มองเห็นตัวปลา อ่า น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เนี่ยเป็นน้ำแข็ง นี่นะคะ เราจะพาเดินไปดูนะคะ นี่น้ำไหลแบบ เล่นน้ำแบบได้สบายเลยนะคะ น้ำอ่าที่อยู่บนหินตรงนี้นะคะ จะเป็น น้ำแข็งหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะ ที่เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะๆอันนี้ไปก่อนนะคะ นี่ ดูวิวนะคะ นี่นะคะ คือวิวสวยๆ เป็นน้ำแข็งเห็นไหมคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เป็นน้ำแข็ง เป็น เป็นน้ำแข็งเป็นแผ่น แต่เราเหยียบน้ำยังขึ้นมานะคะ สวยมาก วิว นี่นะคะ เราจะพาเดิน อู้ มือแข็งหมดเลยนะคะนี่ หนาวมาก นี่นะคะ เป็นวิวเขา น้ำก็จะไหลมาแบบนี้นะคะ นี่ น้ำแบบเขียวมรกตสวยใส นี่นะคะ ตรงเนี้ยเด็กน้อยเขาจะชอบมากระโดดน้ำกันทุกปีนะคะ น้ำตรงนี้คือเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ เราสามารถเดินได้เลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ แข็งมาก เห็นไหมคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย เพราะว่ามันหนาวนะคะ หนาว แข็งมาก อ้ายแข็งมือแบบเย็นมาก นี่ เป็นไงคะวิว วิวสวยมาก หน้า summer คนจะมาเยอะ ตรงนี้นะคะ โอ้ น้ำแบบเขียวอย่างนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ